มารับชมเรื่องราวความรักของสีดอหนึ่งนะครับ นี่คือบรรยากาศที่หาชมได้ยากครับ พังสาวที่สีดอหนึ่งเฝ้าติดตามหา และในคลิปนี้ คือความรักของทั้งคู่ครับ พังสาวลงเล่นน้ำ สีดอหนึ่งใช้งวงพยายามเกี่ยวไปที่พังสาวนะครับ นี่คือความรักในผืนป่า และเป็นความรักของสีดอหนึ่ง ช้างป่าที่ไร้งา หนึ่งเดียวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ยืนอยู่ด้วยกัน
นี่คือเหตุการณ์ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ
สีดอน
โขงช้างได้เดินมาที่ริมสระน้ำและได้ลงเล่นน้ำ จากนั้นก็เดินเข้าป่า สีดอหนึ่งได้เดินตามมาห่างๆครับ สีดอหนึ่งได้หยุดยืนอยู่ริมสระน้ำ จนกระทั่งโขงช้างได้ออกมาจากในป่า และเข้าหาสีดอหนึ่ง เป็นเหตุการณ์ต่อจากคลิปที่แล้วในช่วงเวลานี้นะครับ มารับชมกันต่อเลยครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ จะเห็นว่าเม็ดฝนนั้นยังคงตกโปรยปราย สีดอหนึ่งยังคงหันข้างให้กับโขงช้างครับ แม่พังทั้งหลายก็เฝ้ามองดูสีดอหนึ่งนะครับ แต่สังเกตที่ฝั่งขวามือครับ แม่พังตัวหนึ่งได้เดินออกมาจากโขงช้าง ทีแรกก็ไม่รู้ว่าเดินออกมาเพราะอะไรนะครับ จากนั้นก็ใช้งวงเล่นน้ำครับ จะเป็นพังสาวที่สีดอหนึ่งติดตามหาหรือไม่นะครับ ลงไปเล่นน้ำแล้วครับ เป็นช้างเพศเมียนะครับ เล่นอยู่ตัวเดียวครับ สังเกตซ้ายมือเรานะครับ สีดอหนึ่งไม่อยู่ต่อแล้วครับ เดินมาหาพังสาว พังสาวก็เล่นน้ำอย่างสนุกครับ เหมือนว่ากำลังจะเรียกร้องความสนใจจากสีดอหนึ่งนะครับ นี่ครับ ใช้งวงกระแทกน้ำอย่างแรงครับ สีดอหนึ่งเดินฝ่าโขงช้าง มาที่ริมสระน้ำครับ ค่อยๆโผล่มาแล้วครับ นี่คือสีดอหนึ่งนะครับ ตอนนี้แยกยากแล้วครับ เพราะว่าเข้าไปในโขงแม่พังก็คล้ายๆกันหมดครับ เพียงแต่สีดอหนึ่งดูล่ำและตัวใหญ่กว่าเท่านั้น ค่อยๆเดินมาดูพังสาวที่กำลังเล่นน้ำครับ นี่จะใช่พังสาวที่สีดอหนึ่งตามหาหรือไม่นะครับ มาดูความรักของทั้งสองครับ ใช้งวงเกี่ยวไปที่พังสาว และมีลูกช้างอีกตัวหนึ่งมายืนข้างสีดอหนึ่งนะครับ พังสาวก็ยังแช่อยู่ในน้ำครับ ฝนก็ยังตกไม่หยุดนะครับ บรรยากาศก็เริ่มมืดแล้วครับ โขลงช้างก็เฝ้ามองดูอยู่ไม่ห่างนะครับ นี่เป็นเหตุการณ์ที่หาชมได้ยากมากเลยนะครับ ความรักของสีดอหนึ่งครับ พังสาวก็เล่นน้ำโชว์ใหญ่แล้วครับ ใช้งวงแตะไปที่เจ้าตัวน้อยครับ แต่เจ้าตัวน้อยเดินออกมานะครับ นี่ครับ เล่นอย่างสนุกเลยนะครับ สีดอหนึ่งก็ยืนดูอยู่ใกล้ๆนะครับ ค่อยๆใช้งวงแตะมาที่พังสาวที่กำลังเล่นน้ำแล้วครับ พังสาวก็ใช้ศีรษะดำผุดดำว่ายลงไปในน้ำนะครับ ทั้งคู่เดินเข้าหากันแล้วครับ สีดอหนึ่งเดินมาหาพังสาวแล้วครับ พังสาวก็ขึ้นมาจากน้ำนะครับ มาดูว่าความรักของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับ เดินเข้ามาหากันแล้วนะครับ แต่ไม่เท่านั้นครับ พังสาวยังสนุกไม่พอนะครับ นี่ครับ เอาตัวเกลียกไปที่ดินนะครับ ใบหน้าก็มีแต่ดินโคลนแล้วครับ ทาแป้งเลยนะครับ สำหรับพังสาวครับ มาดูว่าสีรอหนึ่งจะสนใจหรือไม่นะครับ นะครับ สีรอหนึ่งค่อยๆ ใช้ศีรษะดันไปแล้วครับ ใช้งวงแตะไปนิดหนึ่งครับ มาดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ ความรักของทั้งคู่ครับ หวานกันเลยละครับ ก็เพิ่งเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับนี่ครับบรรยายด้วยภาพนะครับ แอดมินก็บรรยายไม่ถูกครับ แต่ที่รู้ๆสีดอหนึ่งและพังสาวนั้นน่าจะมีความสุขกันอย่างมากครับ ดูโขลงช้างครับ เฝ้ามองทั้งสองอยู่ห่างๆครับ เป็นพฤติกรรมที่ เห็นครั้งแรก สีดอหนึ่งเข้าโขลงนะครับ เคยเห็นตอนที่อยู่เขาเขียว ตอนนั้นมีแม่ด้วนอยู่ครับแม่ด้วนก็เปิดทางให้ โขลงช้างก็ หันหน้าไปทางอื่นนะครับสีดอหนึ่งก็คอเคลียร์อยู่กับพังสาว แต่สำหรับคลิปนี้นะครับมีพฤติกรรมที่น่าสนใจก็คือ พังสาวนั้นลงไปเล่นน้ำจนสีดอหนึ่งต้องเดินเข้ามาหาครับ และทั้งคู่กำลังแสดงความรักต่อกัน ฝนก็เย็นฉ่ำเลยนะครับ นี่ครับความสุขในผืนป่านะครับ สีดอหนึ่งค่อยๆเดินจากพังสาวไปครับ ดูพังสาวพยายามถอยปิดกั้นไว้นะครับ แต่สีดอหนึ่งเดินเข้าไปในโขงแล้วครับ มาดูว่าพังสาวจะทำอย่างไรต่อนะครับ เดินออกมาแล้วครับ ดูเหมือนจะไม่พอใจครับนี่ครับใช้เท้าเตะไป ที่ดินนะครับ จากนั้นก็ใช้งวง เกี่ยวไปที่หญ้าครับ ตรงนี้ แอดมินก็พยายามจะดูต่อครับแต่ว่าไฟส่องมาพอดีครับ นี่ครับอยากเห็นตรงนี้ต่อจริงว่าสีดอหนึ่งจะตามมาหรือไม่นะครับ หลังจากที่พังสาวเรียกร้องความสนใจอีกครั้งหนึ่ง แต่ไฟส่องมาพอดีครับทำให้ เหตุการณ์นั้นหยุดชะงักลงครับ พังสาวก็เพ่งไปที่แสงไฟนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปในโขลงนะครับ จากนั้นพังสาวก็ เดินออกมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าเสียดายที่ไม่ได้เห็นทั้งคู่คอเคลียร์กันต่อครับแต่ก็เป็นบันทึกเรื่องราวความรักของสีดอหนึ่ง เป็นบันทึกเรื่องราวที่น่าประทับใจอีกช่วงหนึ่งครับ